สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม ช่างกลรถไถซิ่ง Thailand ครับ วันนี้มา พามาดูมารีวิวเจ้า L5018 ครับ โข่งซิ่ง ว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ แต่งอะไรบ้าง อันดับแรกครับ ผ่านหน้าครับ เนี่ยครับผ่านหน้า แต่งผ่านหน้า หนุนเหล็กสี่หุนครับ ข้างล่างเนี่ยครับ แล้วก็แต่ก่อนมันจะขึ้นมาตรงนี้ ผมตัดออกนะครับ ตัดออกนิดนึง ให้มันใส่น็อตได้ครับ มันจะเท่ากันครับ ต่อมาคือเสาหลังคาครับ เหล็กค้ำหลังคา เหล็กค้ำหลังคาแล้วก็ ไฟครับ ไฟสปอตไลท์ครับ สี่ดวง แล้วก็แตรลม แตรด่วน แตรบ้านโป่งครับ
แตรบ้านอีสาน
แล้วก็หัวเกียร์ครับ นี่ครับ หัวเกียร์นี้ใช้มาประมาณ1 เดือนหรือ2 เดือนนี่แหละครับ มันโลกครับ จับบ่อยครับ มันก็เลยโลก นี่ครับเห็นไหมหัวเกียร์นี่จะมี 1 2 3แล้วก็4แล้วก็5 5ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ข้างหลังครับ ถังลมผมจะไว้ตรงนี้นะครับ ใส่เหล็กรัดเอาครับ วันนี้พามาดูรอบๆคันนะครับ มารีวิวรถตัวเองครับ แล้วก็ท่อครับ ท่อปลายไดครับ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวพา มาดู ข้างในครับ ในเครื่องห้องเครื่อง นี่ครับ ในห้องเครื่องครับ ข้างในห้องเครื่องก็จะมีเทอร์โบครับ เทอร์โบโครงซิ่งครับ ชุดเทอร์โบโครงซิ่งชุดเทอร์โบประกอบครับ เป็นโบประกอบ ของ ช่างบิ๊กเทอร์โบครับ เป็นโบของช่างบิ๊กเทอร์โบครับ ถ้าอยากรู้ เข้าไปดูในช่อง YouTube ของช่างบิ๊กเทอร์โบได้ครับ
ทางบินบุรีรัมย์
ว่า มันจะแรง จริงเหมือนที่เขาพูดเขารีวิวไหมครับ ผมบอกเลยว่า แรงจัดครับ อันนี้สเต็ปโค้งซิ่งครับ ราคาก็ไปดูใน เพจ ของช่างบิ๊กเทอร์โบครับ ไปสอบถามได้ครับ
โฆษณาคือ
ก็ประมาณนี้แหละครับ เสียง
อนาคตจะใส่ฐานถอด
อนาคตคันนี้ก็จะ นี่ครับ
แรงมันเหลือ
เวททงล้อ อนาคต ใส่เวททงล้อครับ ยังไม่มีตังค์เลย อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงครับ ตัดเด็
นะ ดัก
เนี่ยครับ เสียงก็ประมาณนี้แหละครับ ไปเตือนเจ๊
พักใน
จีตี ไปเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ นี่ครับ มาตามตีนครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ
ตีทับล่อง
เทอร์โบโข่งซิ่งครับ ก็จบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ